รถยนต์มีปัญหาอันดับแรกเลยครับ ที่ควรบอกช่างก็คือให้ช่างเช็คโค้ดหรือใช้เครื่องมือวิเคราะห์ เพื่อจะได้ชี้เป้าปัญหาได้ตรงจุดถูกจุด ดังนั้นนะครับ มันก็จะเจอปัญหาที่ว่าเช็คแบบเช็คไปเรื่อยเหนื่อยก็พักรถของท่านฝากให้ช่างดูแล
Bop, bada bop, boom, pow.
มันก็คือมันไม่จบครับ ถ้าเราไม่ใช้เครื่องมือวิเคราะห์ปัญหาช่วยนี่ครับ อันนี้นะครับไม่ต้องถอดอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งทั้งสิ้นนะครับ เราสามารถวิเคราะห์ปัญหาได้ด้วยเครื่องมือวิเคราะห์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมเหยียบรอบตัว barometric pressure ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ตัว temp ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ intake manifold absolute pressure มีการเปลี่ยนแปลง แล้ว fuel rail pressure นะครับมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ air flow rate from mass air flow sensor ครับมีการเปลี่ยนแปลง หลังจากผมเสียบเครื่องสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะสตาร์ทเครื่องนะครับ ผมก็สตาร์ทรถยนต์แล้วนะครับ ผมก็เข้า Diagnostic ครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ไป OBD2 เลยครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งครับ
A few moments later.
ก็เข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ อันตัวแรกนะครับมันคือ read code นะครับ ก็คืออ่านโค้ด อันที่ 2 คือลบโค้ดนะครับ แต่ผมจะมาเข้าตัวข้อมูล data stream นะครับ ตัว view all item นะครับ มันก็คือการดูข้อมูลนะครับ นี่ครับว่ารถเรานี่ครับสามารถดูอะไรได้บ้างครับ engine coolant temp นี่ครับ ก็คืออุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนี่ครับ intake manifold absolute pressure ครับ engine RPM นะครับ มันคือรอบตอนนี้ครับ รอบเครื่องยนต์นี่ครับ แล้วก็มี air flow intake นี่ครับ ก็รายละเอียดข้อมูลจะเยอะเกินไปนะครับ ผมก็จะมาเจาะให้นะครับ เราต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับว่า อาการของรถเรานี่คือปัญหาอะไรครับ อย่างรถที่มีอาการนะครับ รถอืดวิ่งไม่ออกนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ เราต้องเช็คอากาศกับน้ำมันนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็จะไปเช็คอากาศกับน้ำมันนะครับ ผมก็จะกดตัวนี้กลับไปนะครับ เพื่อไปเลือกตัว select item นะครับ เลือกตัวอุปกรณ์สำคัญสำคัญมา ผมเข้ามาตัว select item นะครับ ผมก็จะมาเจาะเลือกตัวอุปกรณ์นะครับ เราต้องรู้ด้วยนะครับว่าตัวเซ็นเซอร์ของอุณหภูมิอากาศมีอะไรบ้างครับ ผมก็จะมาเลือกตัว intake manifold absolute pressure นะครับ มันก็คือตัว map sensor เรา ผมก็จะเลือกไปนะครับ1แล้วมีตัวอะไรบ้างครับ อุณหภูมิของอากาศ ก็มีตัว intake air temp นะครับ ตัว mass flow นะครับ มันก็จะมีตัวเซ็นเซอร์วัด temp แล้วก็ตัววัดอากาศ แล้วก็มีตัว air flow rate for mass air flow sensor นะครับ มันก็คือตัววัดปริมาณมวลอากาศนี่ครับ แล้วตัวต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็คือ barometric pressure นะครับ ผมก็จะเข้าไปเลือกตัว barometric pressure นี่ครับ ผมก็เข้ามาเลือกตัว barometric pressure แล้ว ผมก็จะเข้าไปเลือกตัว Fuel Rail Pressure นะครับ ก็คือ Pressure ในราง common rail ครับว่าทำ Pressure มาได้ตามรอบเครื่องยนต์หรือเปล่า นี่ครับ ผมก็เลือกเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับ เห็นไหมครับ อันแรกนะครับ มันก็คือ Intake Manifold Absolute Pressure นะครับ ก็คือ 103 kPa นะครับ ที่วัดได้ตอนนี้นะครับ ตอนรอบเดินเบานะครับ รอบเครื่องยนต์ผมมันอยู่ที่ตอนนี้นะครับ 750 รอบนะครับ Intake Air Temp นะครับ มันอยู่ที่ 34 องศานะครับ Air Flow Rate from Mass Air Flow นะครับ มันคือ 12 นะครับ 12 13 นี่ครับ กรัมต่อ sec นะครับ แล้วก็ Fuel Rail Pressure นะครับ ก็คือ Pressure ในราง common rail ครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 kPa นะครับ ก็คือประมาณ 30 บาร์นี่ครับ ตีหน่วยบาร์ แล้วก็ Barometric Pressure มันก็อยู่ที่ 100 kPa นะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราไล่เช็คนะครับ เราต้องรู้ก่อนครับว่าแต่ละตัวนี่ครับ มันทำหน้าที่ยังไง มันคืออะไรนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในตอนที่เราเหยียบรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็คือตัว intake air temperature นะครับ ตอนนี้ 34 มันก็จะคงค่าอยู่ 34 ครับ เพราะมันวัดอากาศภายนอกเรานี่ครับ ก็คืออากาศตอนนี้ครับประมาณ 34 องศา แล้วตัวที่2นะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อผมเหยียบรอบเครื่องยนต์ test นะครับ ก็คือตัว barometric pressure นะครับ จะต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลง ตัว barometric pressure นะครับ ตัวนี้นะครับ มันวัดความดันบรรยากาศนะครับ ที่วัดเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ บริเวณที่เราอยู่นี่ครับ มันจะมีความดันบรรยากาศอยู่ประมาณ 1 บาร์นะครับ หรือ 100 kPa ครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าผมเหยียบรอบเครื่องยนต์นะครับ ตัว temp จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ตัว barometric pressure จะต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ มันจะต้องคงค่านี้ตลอด ตัวนี้ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนสถานที่ขึ้นที่สูง ความหนาแน่นของบรรยากาศมันก็เบาบาง ตัว pressure ตัวนี้ครับ มันก็จะลดลงมาอาจจะเหลือสัก 95 แต่มันจะ 95 นิ่งตลอดในสถานที่ที่เราอยู่นะครับ อย่างตอนนี้ครับมันก็วัดได้อยู่ประมาณ 100 kPa หรือประมาณ 1 บาร์นี่ครับ ดังนั้นนะครับตัว temp กับตัว baro จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงถ้าผมเหยียบรอบ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบรอบให้ดูนะครับ ว่าจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า เห็นไหมครับ ผมเหยียบรอบตัว barometric pressure ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ตัว temp ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ intake manifold absolute pressure มีการเปลี่ยนแปลง แล้ว fuel rail pressure นะครับ ตัว pressure ในรางความเร็วครับ มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ air flow rate from mass air flow sensor ครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้นะครับที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือสถานะรถปกติไม่มีปัญหา แต่นะครับ ผมจะมาเจาะให้นะครับ อย่างรถนะครับ ที่เราใช้เครื่องมือวิเคราะห์แล้วนะครับ แล้วลองเหยียบนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันจะทำให้เราตีกรอบการทำงานได้แคบลงนะครับ ดังนั้นนะครับ การที่รถยนต์มีปัญหาอันดับแรกเลยครับ ที่ควรบอกช่างก็คือให้ช่างเช็คโค้ดหรือใช้เครื่องมือวิเคราะห์ เพื่อจะได้ชี้เป้าปัญหาได้ตรงจุดถูกจุด ดังนั้นมันจะเจอปัญหานี่ครับ เช็คไปเรื่อยเหนื่อยก็พักรถของท่านฝากให้ช่างดูแล
Bop, bada bop, boom, pow.
มันก็คือมันไม่จบครับ ถ้าเราไม่ใช้เครื่องมือวิเคราะห์ปัญหาช่วยนี่ครับ อันนี้นะครับไม่ต้องถอดอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งทั้งสิ้นนะครับ เราสามารถวิเคราะห์ปัญหาได้ด้วยเครื่องมือวิเคราะห์ตัวนี้นะครับ ผมสมมุติให้นะครับ อย่างผมเหยียบรอบใช่ไหมครับ ตัว Air Flow Rate for Mass Air Flow นี่ครับ มันไม่ขึ้นนะครับ อย่างผมเหยียบรอบ เนี่ยครับ ก็คือตัวนี้ครับ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามรอบที่เราเหยียบ แต่มันไม่ขึ้น เราก็ตีกรอบการทำงานได้แคบลงแล้วครับว่า 1อาจจะเป็นที่กรองอากาศหรือเปล่า ลองเช็คกรองอากาศ 2 อาจจะเป็นที่ตัวเทอร์โบเราหรือเปล่า ที่ทำ pressure ไม่ได้ เราก็จะสามารถตีกรอบได้แคบลงครับ อย่างเราเปลี่ยนกรองไปแล้วนะครับ แล้วเราเหยียบรอบนี่ครับ ตัว Mass Air Flow นี่ครับ มีการเปลี่ยนแปลง เราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดถูกจุดถูกต้องไหมครับ เมื่อเราแก้ไขตัวนี้ไปแล้วนะครับว่า โอเค อากาศเข้ามาปกติ แต่ตัว MAP นี่ครับก็คือ Intake Manifold Absolute Pressure มันไม่ขึ้น ก็คือนี่ครับตัว Mass Air Flow ขึ้นปกติตามรอบเครื่องยนต์นะครับ แล้วตัว Intake Manifold Absolute Pressure มันไม่ขึ้น มันก็จะทำให้ผมคิดวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็ตีกรอบการทำงานได้แคบลงอีกนะครับ ก็คือ 1 เซ็นเซอร์ที่วัดอากาศเข้าปกติ สามารถดูดอากาศมาได้ ถูกต้องไหมครับแปลว่าตัวเทอร์โบก็สามารถทำอากาศมาได้ ตัวเทอร์โบดูดอากาศเข้ามา ตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะได้ตัดปัญหาแล้วว่าตัวเซ็นเซอร์เรานี่ครับปกติ ตัวเทอร์โบทำอากาศดูดอากาศมาได้ แต่ทำไมตัว Intake Manifold Absolute Pressure ถึงไม่มีการเปลี่ยนแปลง เหยียบรอบแล้วขึ้นน้อยมาก เราก็จะมาตีกรอบว่า 1 อาจจะเป็นที่อะไรครับ ท่อแทนยางรั่วหรือเปล่า 2 อินเตอร์รั่วหรือเปล่า 3 ตัวเซ็นเซอร์สกปรกหรือเปล่า ดังนั้นนะครับ เราก็อาจจะมาทำการความสะอาดตัวเซ็นเซอร์ ตัว MAP sensor หรือ Air Flow เรานี่ครับทำความสะอาด เมื่อเราทำความสะอาดไปแล้ว เช็คไปแล้วนี่ครับ มาเหยียบรอบอีกทีนี่ครับ ถ้ามันขึ้นก็แสดงว่าเป็นที่ตัวเซ็นเซอร์ แต่ถ้ามันยังไม่ขึ้นอีก เราก็มาไล่ดูพวกท่อแทนยาง พวกท่ออินเตอร์เรานี่ครับ มีปัญหาหรือเปล่า มีจุดรั่วหรือเปล่านี่ครับ ผมบอกเลยครับ หลาย ๆ คนเจอปัญหาที่ว่ารถอืดวิ่งไม่ออกนี่ครับ ปัญหาหลักๆ เลย เกิดจากท่อแทนยางมันรั่วมันแตกนี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรามีเครื่องมือวิเคราะห์ปัญหา เราไม่จำเป็นต้องถอดอุปกรณ์หรือไปเรื่อยครับ เราสามารถใช้ตัวนี้นะครับ เครื่องมือวิเคราะห์ปัญหาเพื่อแก้ไขปัญหาได้นี่ครับ อย่างเราเช็คตัวของอากาศหมดแล้วใช่ไหมครับว่าอากาศมาปกติ รอบเครื่องยนต์ปกติอากาศขึ้นปกติ แล้วให้เราไปดูตัว pressure ในราง common rail ดูครับ ถ้าเราเหยียบรอบนี่ครับเดี๋ยวผมจะลองเหยียบรอบนะครับ ว่า pressure ตัวนี้ครับ มันทำรอบขึ้นไปเรื่อยๆได้หรือเปล่าเนี่ยครับผมจะค่อยเหยียบนะครับ นี่ครับมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับผมก็เหยียบแรงไปเรื่อยนะครับ เห็นไหมครับ ตัว pressure ในราง common rail นี่ครับมันก็ขึ้นตามรอบเครื่องยนต์ เราก็สามารถวิเคราะห์ได้แล้วครับว่าตัว pressure นี่ครับทำได้ปกติในรางน้ำมันนี่ครับทำได้ปกติ เราก็สามารถวิเคราะห์ได้แล้วครับว่าตัวปั๊มทำงานแรงดันน้ำมันได้ตามปกติ แต่ถ้าเราเหยียบรอบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไล่ทีละ step ก็ได้ครับ 1,000 2,000 แต่พอรอบ 2,000 นะครับเราก็จำตัวเลขไว้ครับว่ารอบ 2,000 อยู่เท่านี้ แต่พอเราเหยียบรอบ 2,500 นี่ครับตัวเลขมันไม่เปลี่ยนแปลงเลย มันก็สันนิษฐานได้แล้วครับว่าตัวปั๊มนี่ครับอาจจะทำแรงดันไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบไปดูอีกรอบนะครับนี่ครับ อันนี้ผมเหยียบรอบมา1,500ใช่ไหมครับตัวเลขก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเหยียบรอบ 2,000 นะครับ อันนี้ก็รอบประมาณ 2,000 นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมบอก เวลา test นะครับ ตัว pressure แรงดันน้ำมันหรือตัววัดมวลอากาศนะครับ ไล่เหยียบรอบทีละ step ครับ อาจจะที่ 1,000 1,500 2,000 2,500 นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับว่าตัวนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เราอาจจะจดค่าไว้เพื่อไล่เช็คดูครับว่าค่าการเปลี่ยนแปลงตามเราหรือเปล่า ก็นี่ครับผมพามาวิเคราะห์ปัญหา ของรถยนต์เลยนะครับ โดยไม่ต้องถอดอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นครับ หลายๆ คนเจอปัญหาว่าถอดอุปกรณ์เดี๋ยวก็ถอดปั๊ม เดี๋ยวก็ถอดตัวเซ็นเซอร์ เดี๋ยวก็ถอดตัวท่อแทนยางคือไม่จบครับ ถ้าเราใช้เครื่องมือวิเคราะห์ปัญหา แล้วดูพวกเซ็นเซอร์ของอากาศ แล้วเทียบกับการที่เราเหยียบรอบนี่ครับ มันก็สามารถตีกรอบการทำงานให้เราแคบลงนะครับ ดังนั้นนะครับ เครื่องมือวิเคราะห์ปัญหาทุกวันนี้นะครับ ผมมองเลยครับว่ารถมีปัญหาอันดับแรกเลยครับ ที่ควรบอกช่างทำและช่างจำเป็นที่จะต้องทำให้เราเป็นอันดับแรกเหมือนกันครับ ก็คือใช้เครื่องสแกนนะครับ บางทีไฟโค้ดขึ้นโอเคเราก็รู้ แต่มันก็มีปัญหาที่ว่าไฟโค้ดไม่ขึ้นแต่เครื่องอืดวิ่งไม่ออก มันก็เกิดจากอะไรครับ ท่อแทนยางรั่วบ้าง ท่ออินเตอร์แตกบ้าง เซ็นเซอร์นี่ครับวัดผิดพลาดเพราะมีฝุ่นมีสิ่งสกปรกนี่ครับมันก็สามารถวิเคราะห์ปัญหาให้เราโดยเราไม่ต้องไปถอดอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งสิ้นนี่ครับวันนี้ก็น่าจะละเอียดมากๆเลยครับ ใช้เครื่องมือวิเคราะห์ปัญหาให้ถูกจุดตรงจุดก็จะแก้ปัญหาได้ดีที่สุดและถูกต้องที่สุด ก็นี่นะครับก็เป็นแนวทางให้ไม่มากก็น้อยนะครับในการทดสอบยังไงวันนี้ครับผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับผมโดม Automation service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ